หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับ
เมื่อก่อนเป็นเรื่องคนเดียว
ผู้ทำประตูให้กับ BEC-Tero Sasana นะครับ หมายเลข2ธีรพัฒน์โนชชัยยา
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย
ผู้เล่นทำประตูที่3ให้กับ BEC-Tero Sasana นะครับ หมายเลข 9 อดิศักดิ์ไกรสอน
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ด บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย โอเล่ โอเล่โอเล่ โอเล่ โอเล่โอเล่
ครับก็ ผมสัญญาว่านี่จะเป็นแมตช์สุดท้าย ที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะอยู่ในสถานการณ์นี้ ในฤดูกาลนี้เราจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ ที่จะต้องทำให้แฟนบอล ต้อง หวาดเสียว หรือต้องถูกนำแบบนี้อีกทั้งฤดูกาลในทุกแมตช์ที่เหลืออยู่นี่คือสัญญาจากผม ขอบคุณในทุกกำลังใจ ขอบคุณใน ทุกแรงเชียร์ทั้งแฟนบอล ที่สนามและแฟนบอลที่บ้านนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด จะเดินหน้าเป็นแชมป์ทุกแชมป์ของประเทศไทยให้ได้ ผมจะทำให้ดีกว่านี้ในเลข2เราจะแข็งแกร่งกว่านี้ ขอกำลังใจจากผู้ เล่นคนที่12ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนช่วยเป็นกำลังใจกันวันที่29ในบ้านเราจะผ่านรอบ FA ครับเพื่อเป็นแชมป์ FA ครับให้ได้อีกปีหนึ่ง แล้วก็เราจะเป็นแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกครับขอบคุณในทุกกำลังใจครับขอโทษสำหรับการที่ไม่สามารถรักษา3แต้มในบ้านไว้ได้ในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแฟนบอลทุกท่านนะคะที่ฝ่าฝนมาเชียร์พวกเราแล้วก็มานั่ง เปียกฝนยืนเปียกฝนเชียร์พวกเราตลอดทั้งเกมนะคะ แม้ว่าวันนี้ผลจะออกมาเสมอนะคะ แต่ว่าเราก็ยังเป็นจ่าฝูงอยู่นะคะโดยที่คะแนนเราเท่ากับเมืองทองแต่ว่าลูกได้เสียเราดีกว่านะคะก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่เชื่อว่าเรายังสู้ได้นะคะถ้าแฟนบอลทุกคนไม่ว่าจะแฟนบอลในสนามหรือว่าแฟนบอลที่อยู่ทางบ้านยังยืนเคียงข้างเราอยู่ยังให้กำลังใจเราอยู่แต่เชื่อว่านักเตะจะกลับมาได้ทีมจะกลับมาได้นะคะแล้วก็ขอขอบคุณแฟนบอล BEC เทโรด้วยนะคะที่มาเยี่ยมไอโมบายของเราเราจะเจอกันต่อไปนะคะแมตช์วันพุธที่จะถึงนี้นะคะจะเป็นแมตช์ล้างตานะคะระหว่างเรากับโคราชนะคะโคราชจะมาเยือนเราใน รายการ FA ครับเป็นบอลน็อกเอาท์นะคะแพ้ตกรอบไปเลยนะคะก็อยากให้คนบุรีรัมย์นะคะหรือแฟนบอลบุรีรัมย์มาเชียร์กันเยอะๆนะคะเพราะเชื่อว่าแฟนสวาทแคทมา เต็มความจุแน่นอนนะคะก็ เราก็ไม่อยากเสียถ้วยนี้ไปนะคะอยากให้แชมป์ FA ครับอยู่กับ บุรีรัมย์ที่นี่นะคะมีอย่างเดียวเท่านั้นค่ะมาช่วยกันเชียร์มาให้กำลังใจมาส่งเสียงเชียร์ดังๆให้นักเตะของเราวิ่งนะคะแล้วก็เอาเก็บชัยชนะให้ได้ในวันพุธที่ถึงนี้เจอกันนะคะวันพุธที่ถึงนี้บอลเตะ 1 ทุ่มรีบมาไวๆนะคะเจอกันค่ะ
แชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย